บรรยากาศรอบบ้านตอนกลางคืนค่ะ
ค่ะ
อุ้มเลี้ยงหน่อยตัวเอง <laughs> สูงได้แค่นี้นะคะเพื่อนๆ
ค่ะ
<laughs>
มาเอาเด้อบ้านเฮาหลายคักขนาด เอาไปคั่ว
ลูกกำลังไต่เยอะแยะเยอะแยะเลย
เอาไปคั่วก็ได้ เอาไปทอดก็ได้เด้อครับ
เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูดอกมังกรแก้วมังกร
ค่ะดอกมังกรนะคะ
ดอกแก้วมังกรค่ะ สวยดอกใหญ่มากเลย
ค่ะ
เดี๋ยวจะพาไปดูดอกทานตะวันค่ะ
ค่ะ
นี่ดอกทานตะวัน มีมดแดงด้วย
ค่ะ
อันนี้เป็นอันดอกที่ยังไม่บานนะคะ
อันนี้เป็นอันดอกที่ยังไม่บานนะคะ อัน
เดี๋ยวจะพาไปดูดอกลีลาวดีค่ะ นี่เขาเรียกดอกลีลาวดีสีขาว
ค่ะ
นี่เป็นพวงเลย แล้วก็จะพาเพื่อนๆไปดูดอกโมกค่ะ นี่อันนี้เขาเรียกดอกโมกค่ะ สีขาวๆ แก้วมังกรนะคะ ออกผลจนถึงออกดอกจนถึงดินเลยค่ะ เพิ่งโดนฝนวันสองวันนะคะกำลังสวยเลย คลิปนี้จบกับต้นอันนี้นะคะ ไม่รู้เขาเรียกดอกอะไร แล้วอย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เอด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย